เราภาวนาก็ใช้สติสัมปชัญญะ ไม่ใช่เฉพาะดูปัจจุบัน ในปัจจุบันมีธาตุในร่างกายก็มีธาตุเด่นน้ำลมไฟ ดูสิในขณะนี้อากาศเย็น ธาตุไฟในร่างกายของเราเป็นยังไง ตรงไหนที่มันอุ่นกว่าเพื่อนก็กำหนดที่ตรงนั้น และให้ความอุ่นก็แผ่ออกไป ในวันที่อากาศร้อนหรือแห้งนึกนึกถึงธาตุน้ำว่ามันเย็น จุดไหนร่างกายในร่างกายของเรามันเย็นกว่าเพื่อนก็เอาจุดนั้นเป็นสำคัญ ถ้ารู้สึกเวียนหัว ก็กำหนดธาตุดิน ร่างกายจะได้หนักแน่นขึ้นมา ถ้ามันหนักเกินไปก็ให้นึกถึงธาตุลม มันเป็นธาตุที่เบาที่สุดในบรรดาธาตุทั้งหลาย เรียกว่าใช้ธาตุในปัจจุบันให้แก้ ความไม่พอดีความไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์ขึ้นมาให้มันสมดุลขึ้นมา แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ อยู่เฉยๆที่จะรองรับ เป็นสิ่งที่เราก่อสร้างอยู่ตลอดเวลา ก่อสร้างด้วยอะไรก็ความทรงจำที่จากอดีต ที่เคยปฏิบัติมาที่เคยฟังธรรมะมาว่าควรจะทำยังไงดูในปัจจุบันว่าในปัจจุบันมี มีธาตุอะไรบ้างที่ยังไม่สมดุล แต่ก็นึกถึงอนาคต ว่าที่เราทำอยู่ในนี้ปัจจุบันนี้ทำแบบไหนที่จะให้ผลยาวดีที่สุด นี่สติของเราสัมปชัญญะของเราจึงจะเรียกว่าสมบูรณ์ ทั้งสามการสามทั้งสามการ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท